และนับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานสิ่งของช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัยพิบัติแผ่นดินไหวที่ประเทศเนปาลค่ะ โดยกองราชเลขานุการในพระองค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้นำสิ่งของพระราชทานเป็นเครื่องผลิตน้ำดื่มที่สามารถผลิตน้ำดื่มได้ หนึ่งพัน ลิตรต่อชั่วโมงเพื่อส่งไปบรรเทาทุกข์แก่ผู้ที่ประสบภัยพิบัติแผ่นดินไหวที่ประเทศเนปาลโดยมีพลโทบัณฑิตบุญยปานเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารเป็นผู้แทนกองทัพไทยในการรับมอบค่ะ ทั้งนี้สถานเอกอัครราชทูตเนปาลประจำประเทศไทยยังขอความอนุเคราะห์กองทัพไทยนะคะในการส่งผ้าใบอเนกประสงค์จำนวนสองตันนำไปสร้างที่พักชั่วคราวให้กับผู้ประสบภัย สำหรับเครื่องผลิตน้ำดื่มพระราชทานและผ้าใบอเนกประสงค์จะถูกลำเลียงโดยเครื่องบิน สี่ร้อยสามสิบ ของกองทัพอากาศ หนึ่ง เที่ยวบินซึ่งจะออกเดินทางในวันนี้ค่ะวันที่ หก พฤษภาคม เวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ทางด้านนายโดนัทอารยานะคะอัครราชทูตที่ปรึกษาเนปาลประจำประเทศไทยกล่าวขอบคุณในความเอื้ออาทรความรักความห่วงใยที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระบรมวงศานุวงศ์รัฐบาลภาคส่วนต่างๆรวมไปถึงพี่น้องประชาชนคนไทยที่ให้ความช่วยเหลือแก่ประเทศเนปาล สำหรับยอดเงินบริจาคผ่านทางโครงการหัวใจไทยส่งไปเนปาลจนถึงเมื่อวานนี้นะคะวันที่ ห้า พฤษภาคมขณะนี้ได้รับเงินบริจาคเป็นจำนวน หนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้าน สองแสนเก้าหมื่นสองร้อยสามสิบเอ็ด บาท เจ็ดสิบ สตางค์ค่ะ